เรื่องคดีทุจริตยา
อ้าวครับเอ๊ย
ที่เมื่อวานเราพูดคุยกันไปว่าแหละ ว่าบิ๊กเต่าเนี่ยมีกลยุทธ์ยุทธการไปปราบนาคีอะไรนั่นน่ะตอนนั้นนะคะบิ๊กเต่าก็ลงพื้นที่ไปไปค้นหลายที่จนสุดท้าย
อื ม ครับ อาๆ ๆ อื มครับ
ได้มาแปดผู้ต้องหาค่ะสองในแปดเป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นราชการนะคะเป็นพันเอกหญิงท่านหนึ่งและเป็นแพทย์หญิงท่านหนึ่งที่อยู่ในเครือข่ายการทุจริตยาแต่ยังไม่จบเท่านั้นค่ะอย่างที่เราตั้งคำถามไว้ว่ามีกันแค่นี้หรอ
อา ๆ เป็นไงครับ? อืม อืมครับ อาๆ อื
คงไม่ใช่ละมั้งวันนี้ขยายผลต่อค่ะและน่าจะเป็นขบวนการใหญ่นะคะเพราะว่าแพทย์หญิงท่านนี้เนี่ยมีขบวนการที่เป็นคนป่วยจะทิปไม่ทิปจะยังไงก็ไม่รู้ล่ะมาทีเป็นร้อยคนหกร้อยคนในขบวนการ
มครับ เออๆ อื มครับ โอ้โอ้ อื มครับ
เป็นไปได้เหรอคะหกร้อยคนเนี่ยมาจากจังหวัดอื่นๆนะลพบุรีอะไรแถวนั้นนะคุณสุวิทย์นะ
เออๆอืม ครับ
แล้วมาเนี่ยตั้งใจมาหาหมอเพียงคนเดียวค่ะ
เออ ๆ
ก็ต้องดูทั้งระบบนะคะว่าเอาแล้วเวชระเบียนหรือการทำนัดไม่มีใครสงสัยเลยเหรอ
อืม อือๆๆอื
ว่ามากันเนี่ยอยากจะมาหาแต่หมอท่านนี้
มครับ อา
แล้วพันเอกหญิงคนนี้เนี่ยแหมกินนิ่มเลยค่ะมีเงินโอนเข้าบัญชีสี่สิบล้านทั้งทั้งที่เกษียณแล้ววันนี้ขยายผลต่อค่ะแต่มีหลายท่านที่ได้ประกันตัวไปนะคะวันนี้บิ๊กเต่าเองในฐานะที่เปิดปฏิบัติการครั้งนี้ค่ะก็แถลงข่าวต่อเลยนะคะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในฐานะเป็นคนที่สยบนาคีค่ะเป็นปฏิบัติการของตำรวจสอบสวนกลางนะคะที่บุกจับแพทย์พยาบาลทหาร
อื มครับ เออ อืม ครับ อ้อครับ อื ม ครับ อ้อ
กับพวกขบวนการทุจริตยาจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกค่ะบอกว่าณตอนนี้เนี่ยเราแบ่งเป็นหลายส่วนส่วนของแพทย์หญิง
อ้อครับ
แล้วก็พันเอกหญิงค่ะแพทย์หญิงนั้นเขาให้การปฏิเสธคุณสุวิทย์เรื่องนี้นะแม้ว่าจะมีเส้นทางทางการเงินและมีหลักฐานครบแต่ทุกคนน่ะปฏิเสธหมดเลย
เออ อื ม
แพทย์หญิงก็ปฏิเสธพันเอกหญิงก็บอกว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะคะณตอนนี้ไม่มีใครยอมรับแล้วค่ะ
ครับ เออ อื ม
แปดคนนี้
ครับ
ตำรวจแล้วก็มีการรวบรวมสำนวนคดีนะคะศาลท่านก็ให้ประกันตัวไปทั้งหมดตอนนี้เจ็ดคนประกันตัวไปเหลืออีกหนึ่งคนที่ยังรอทรัพย์สินอยู่ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินมาประกันก็คงจะต้องฝากขังต่อนะคะณตอนนี้ก็เลยถามไปว่ามีใครอีกไหมที่อยู่ในกระบวนการมันต้องมีสีมันต้องมียี่ปัวต้องมีคนไปรับคนป่วยทิพย์มาเนี่ยขึ้นรถตู้มาอย่างเงี้ยหกร้อยคนมีอยู่แล้วบิ๊กเต่าก็บอกมีค่ะวันนี้ขยายผลเพิ่มนะคะ
อ้อๆ อื มครับ เออๆอืม ครับ อา
มีนายสมปราดกับนางสาวสุนีนี่สองคนนี้เป็นยี่ปัวเถื่อน
อา
แล้วก็ไม่มีการจดทะเบียนไม่มีใบอนุญาตอะไรอะค่ะรับซื้อยารับยาขายยาที่ตลาดมืดนะคะโดยเฉพาะพยานหลักฐานในการส่งแชทไลน์และการโอนเงินอันนี้ชัดมากบิ๊กเต่ายังประกาศต่อนะคะว่าใครที่มีเส้นเงินหรือใครที่อยู่ในขบวนการให้มาพบกับบิ๊กเต่าเถิดเพราะว่าจะได้พูดคุยแล้วกันไว้เป็นพยานค่ะถ้าบิ๊กเต่าต้องออกแรงไปปราบนาคีหรือว่าไปจับเองนั้น
อืม ครับ เออ ๆ อื
ก็จะต้องเป็นผู้ต้องหากันไปนะคะ
มครับ เออ
ณตอนนี้กลุ่มผู้ต้องหาที่จับไปได้แล้วเจ็ดคนแปดคนนี้ก็ประกันประมาณสัก เอ่อ สองแสนห้าถึงสี่แสน นะคะ
อา
แล้วหลังจากนี้ค่ะก็จะไปขยายผลในวงกว้างเรื่อยๆอีกนะคะที่น่าเสียใจคือตอนนี้เริ่มเข้าไปสู่เครือข่ายในโรงพยาบาลค่ะอาจจะ
อื มครับ นั่นแหละเออ
เป็นโรงพยาบาลอื่นอีกด้วย
อา
ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะคะอาจจะมีหมอเพิ่มอาจจะมีคนที่เป็นข้าราชการยุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้เพิ่มด้วยค่ะทางด้านผู้ที่เขาดูแลอยู่เรื่องนี้เขาก็บอกว่าตกใจมากเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะที่คนทำผิดเนี่ยมาจากตัวส่วนบนก็คือมาจากพัน้เอกแล้วก็มาจากหมอก่อนค่ะปกติเนี่ยจะทุจริตกันส่วนล่างเฉยๆแล้วการที่ทุจริตเนี่ย
อื ม อื มครับ โอ อา เออ
มีการอวยกันคือสั่งกันตั้งแต่การออกใบสั่งยาค่ะเพราะว่ายาถ้าจะทุจริตแค่ยาพาราหรือว่ายาถูกๆมันไม่ได้เงินเท่าไหร่ส่วนใหญ่ยาที่สั่งจ่ายออกไปจะเป็นยานอกค่ะคุณสุวิทย์
อื มครับ อา ๆ อื
คือแผงละเป็นพันเป็นพันนะคะจะได้เอาไป้ขายได้ราคานะคะดูกันหมดเลยว่าร้านไหนรับยาไปที่ปลายทางอะค่ะเพราะว่าเป็นไปได้เหรอคุณรับยามาคุณไม่ตรวจสอบว่ายาที่คุณรับมันมายังไงอ้าว
มครับ โอ อา อืมครับ อา
ปูพรมค้นกันต่อนะคะณตอนนี้ก็ค้นไปตามหมายอื่นๆไปตามเส้นเงินที่มันโยงไปถึงค่ะและตอนนี้คงจะดำเนินการในแถวสอง
อื
แปดคนนะถือว่าเป็นแถวแรกค่ะแถวสองก็คือ
มครับ เออ ๆ
อาจจะเป็นคนที่อยู่ในกระบวนการเช่นจัดให้เจอกับคุณหมอคนนั้นอยู่ตลอดเลยหรือยาเนี่ยกระจายไปที่ไหนแล้วก็จะมีแถวสามอีกค่ะซึ่งการดำเนินการครั้งนี้เน้นว่าต้องเอาตัวใหญ่ให้ได้เพราะว่าหลายคนบอกว่าตัวใหญ่เป้งๆอ่ะกลัวจะเป็นตอไปเจอตอแล้วบิ๊กเต่าอาจจะหยุดก็ได้ครั้งนี้บิ๊กเต่าไม่หยุดค่ะแล้วหนึ่งในคนที่ให้พยานหลักฐานและเบาะแสนะคะก็คือผู้หญิงท่านหนึ่งที่อยู่ในขบวนการนี้คุณสุวิทย์เธอก็บอกเองนะคะว่าเธอทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าเวลาเธอไปรับยานะทางด้านพันเอกหญิงหรือว่าแพทย์หญิงก็บอกว่าน้อยไปเอาให้ได้มากกว่านี้หน่อยเธอก็เลยไม่ยอมละค่ะ
อืม อ๋อ ครับ อา เออ อื ม อาครับ เออนั่นแหละครับ อา อาๆ อืม ครับ
มาหาบิ๊กเต่าแล้ววันนี้บิ๊กเต่าก็ทำได้เธอกอดบิ๊กเต่าร้องไห้เลยแล้วก็เรียกว่าลุงเต่าเทอร์โบนะคะจากนี้บิ๊กเต่าก็คงจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ค่ะก็คงจะสอบสวนต่อไปเรื่อยๆหวังว่า
นะ เออครับ อ๋อ อื มครับ
เราจะเห็นการกระชากหน้ากากทั้งกระบวนการนี้ออกมาค่าเสียหายประมาณแปดสิบล้านบาทนะคุณสุวิทย์
อา โอ้ ครับ เรื่องนี้กระชากได้นะครับ เพราะว่าคนภายในนั่นเองนะครับ รวบรวมข้อมูลหลักฐานนะครับ เป็น ยี่สิบ กว่าเดือน
อืม
หลายชิ้นแล้วเอาไปส่งต่อให้กับสสคนหนึ่งนะครับ ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็มาต่อในกรรมาธิการ แล้วก็ต่อที่องค์การทหารผ่านศึกด้วยนะ
ค่ะ
จึงเป็นเรื่อง เพราะฉะนั้นหมายความว่าพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ช่วยกันตรวจสอบ รู้ร้อนรู้หนาว
ดี
ตรวจจับทุจริตคุณเลชาดีมากเลยข่าวนี้เนี่ยนะ
อืม ล้างบาง ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย